สวัสดีครับวันนี้พบกับโอ๊ตโอ๊ตพระเครื่องนะครับผม จะมาให้ชมนะครับ เหรียญนะครับหลวงพ่อแดงนะครับรุ่นโบสถ์ลั่นนะครับปีหนึ่งสองวาระแรกนะครับนะ นี่ที่มันมีนะครับ ข้อสับสนกันอยู่นะครับผมระหว่างนะครับ วาระสองวาระแรกกับวาระสองนะครับนี่แล้วก็วาระสามนะครับผม นี่บางคนบอกว่าวันนี้ผมก็ไม่ได้มาอ่าเอาเหรียญอีกสองวาระมาให้ดูนะครับนะ วันนี้ก็ ให้ชมครับวาระแรกนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับนะวาระแรกนะครับเวลาไปเช่านะครับก็จะได้ไม่หลงทางนะครับนะเพราะว่าพาราจะต่างกันพอสมควรนะครับนะ นี่เขาเรียกว่าโบถลั่นวาระแรกนะครับ วาระที่สองเรียกว่าบล็อกก้อนเมฆนะครับวาระที่สามปีหนึ่งสามนะครับนะเขาเรียกว่าแจกโบราณนะครับเนี่ยเหรียญหน้าซ้อนจะมีสามวาระนะครับนะมีสามรุ่นด้วยกันนะครับอันนี้วาระแรกเนี่ย ชุดนี้วาระแรกนะครับนี่มาให้ดูครับ วาระแรกก็ดูเลยนะครับอันดับแรกนะครับนี่เหรียญตรงหอหีบเนี่ย นะครับหัวหอหีบตัวที่สองนะครับ ตรงนี้จะกลมนะครับจะกลมถ้าเป็นบัวลานนะครับ บัวลานก็จะเป็นลีลีนะครับจะเป็นลีลีอันนั้นก็จะ แยกเป็นนะครับปีหนึ่งสามนะครับถ้าปีหนึ่งสองวาระสองนะครับบล็อกก้อนเมฆนะครับก็จะดูนะครับหัวก็กลมเหมือนกันนะครับนะหอหีบก็จะกลม นะครับ แล้วก็จะมีนะครับนะเป็นหยักๆนะครับเป็นก้อนเมฆอยู่บริเวณนี้นะครับนะนี่ นะบน นะครับด้านบนนะครับนี่บริเวณนะครับหลวงพ่อเจริญนะครับเนี่ยตรงที่ผมชี้นะครับเป็นหยักๆนั่นบล็อกก้อนเมฆนั่นไม่อยู่ในวาระโบถลั่นแต่นะครับ สร้างในปีเดียวกันนะครับสร้างในปีเดียวกันนะครับ เหรียญแท้เนี่ยดูง่ายมากนะครับนะเหรียญแท้ดูง่ายมากนี่ดู นะครับหน้าตานะครับนี่นะครับ แต่ผิวพรรณแล้วก็ลักษณะนะครับของเหรียญแล้วธรรมชาติของเหรียญนะครับเหรียญปั๊มนะครับนี่ลองดูครับก็มีเก๊ฝีมือออกมาดีเหมือนกันนะครับนะก็นะครับเลือกเช่ากันนะครับนี่ นะครับลองดูก็เลือกเช่ากันที่นะครับ นะครับ ที่นะครับดูที่ตัวเหรียญนะครับนะเนี่ยนะครับเป็นความธรรมชาติเรียบตึงนะครับเหรียญเรียบตึงธรรมชาติเนี่ยนะครับตัวหนังสือนะครับนะเป็นแท่งนะครับนี่นะครับแล้วก็มีน้ำตกนะครับ ขีดขีดเนี่ยนะครับที่ขีดเนี่ยนะครับน้ำตกจะเป็นขีดขีด ลงมาชัดเจนนะครับนะนี่ไหลเหมือนน้ำตกเนี่ยนะครับ นะครับตามตัวหนังสือนะครับนี่ดูง่ายนะครับเหรียญตัวนี้นี่ดูนะครับใช้ดูง่ายมากนะครับสำหรับผมนะครับผม นะครับก็ดูที่นะครับขอบตัดนะครับหลวงพ่อแดงนี่นะครับจะไม่เหมือนนะครับใครแล้วก็จะจำง่ายนะครับนะถ้าท่านจำขอบตัดของหลวงพ่อแดงได้เนี่ยนะครับ ก็จะเลือกเช่าเองได้เลยนะครับเนี่ยลักษณะนะครับขอบตัดนะครับของหลวงพ่อแดงนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยตัวตัดนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบตัดหยาบนะครับ จะเป็นเหมือนนะครับขอบสตังนะครับที่ตังที่เราใช้เนี่ยเหรียญสตังที่เราใช้เนี่ยนะครับจะเป็นน้ำขีดขีดขีดนะครับห่างบ้างนะครับถี่บ้างนะครับลองดู นะครับนี่เขาเรียกว่าตัดฉีกนะครับ ผมก็ นะครับพยายามโฟกัสให้เห็นชัดๆนะครับอืมอืม นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยลองดู นะครับ นี่ถ้าท่านจำตัวตัดได้นะครับนี่ดูดิ นะครับเขาเรียกว่าตัดหยาบนะครับ นะครับแล้วก็ฉีกนะครับนะตรงตามยุคปีหนึ่งสองนะครับด้านหลังก็จะเรียบตึงนะครับยันเนี่ยครับเป็นแท่งนะครับผมขึ้นมานะครับนี่ยันเป็นแท่งแล้วจะมีเสี้ยนนะครับนะกระแสเหรียญนะครับนะเป็นธรรมชาตินะครับของเหรียญปั๊มนะครับผมก็จะดูตรงที่นะครับหูเหรียญนะครับของหลวงพ่อแดงรุ่นนี้นะครับแล้วก็มีหลายรุ่นนะครับนะที่คล้ายๆกันนะครับเนี่ยลองดูแล้วจะเป็นบั้งนะครับลงไปนะบั้งเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็จะมีปีกนะครับเป็นรอยปั๊มนะครับธรรมชาตินะครับถ้าเป็นบั้งที่นะครับกลมนะครับอย่างนี้ก็คือว่าทำนะครับทำเหรียญแบบนะครับผมนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับก็ลองดูให้ดีนะครับนี่ นี่นะครับแล้วก็ตอง ตามขอบเหรียญเนี่ยก็จะมีรอยนะครับเหมือนตะไบนะครับนะรอยตะไบนะครับเป็นรอยทั่วนะครับรอบเลยนะครับนี่เหรียญเก๊ก็มีนะครับก็ดูลักษณะเอาไว้นะครับมันคนละแบบกันนะครับนี่นะครับตามขอบเหรียญเนี่ย นะครับตามขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีนะครับนี่รอยตะไบนะครับเป็นขีดนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับ นี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่านะครับบล็อกไม้ก๊อปหลุมก๊อปนี่นะครับไม้ก๊อปหลุมก๊อปนะครับนี่ให้ดูที่ต้นนี้นะครับ บล็อกไม้ก๊อปหลุมก๊อปนะครับ ถ้าเป็นบล็อก top สุดเลยก็จะเป็นเสาอากาศตาสองชั้นนะครับจะมีเสาอากาศขึ้นไปนะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้มีตัวอย่างนะครับเลยเลยนะครับพี่ นะครับถ้าท่านก็ดูนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นเสาอากาศก็จะมีเสาอากาศแทงขึ้นไปนะครับนี่นะครับแทงขึ้นไปนะครับ แล้วก็นะครับตาหลวงพ่อแดงจะเป็นสองชั้นนะครับนะเป็นสองชั้นอย่างนี้ก็ เล่นหากันนะครับหลักหลายหมื่นนะครับ เล่นหากันหลายหมื่นนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญแท้นะครับบล็อกไม้กอล์ฟหลุมกอล์ฟก็พอจะนะครับให้ท่านดูได้เนี่ยเหมือนกันนะครับบล็อกไม้กอล์ฟหลุมกอล์ฟเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะครับเหรียญนี้นะครับก็สวยนะครับนะเลี่ยมทองนี่เรียบร้อย นะครับ นี่ดูกระแสเหรียญเรียบตึงนะครับนะ นี่นะครับเขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อแดงโบถ์ลั่นนะครับปีหนึ่งสองนะครับถ้าท่านมีก็นะครับผมรับเช่านะครับยินดีรับเช่าแบบนี้หลักหลายพันนะครับนะถ้าเป็นนะครับเสาอากาศตาสองชั้นรับเช่าหลักหมื่นนะครับ ก็ลองดูได้นะครับนะเผื่อท่านจะมีนะครับ หรือว่าท่านใดที่มีอยู่แล้วก็ลองนะครับจับส่องไปตามผมได้นะครับนะจะได้รู้ว่าพระท่านเป็นพระแท้นะครับลองดูครับนี่วันนี้ก็นะครับ ต้องไปก่อนนะครับนะใครมีก็อย่าลืมนะครับนะส่งมาให้เช่าแล้วก็ทักมาได้นะครับนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ